นะไปเจอแม่กับพ่อ
เหรอ
แบกของ
เหรอ
เขาจะไปแบกช่วยแต่ว่าใครนะโดนรถทับเขาก็ผลักทีเดียว อืม หนึ่งเฮาฟ้าเด้
เหรอ
แม่
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับ
พ่อ
ผมมื้อนี้ครับ
พ่อ อืม พ่อจะไปนอนอยู่โรงพยาบาล บ่
ครับเฮาก็สิได้นอนอยู่โรงพยาบาลแหละ
บ่
ครับ
อยู่ไม่แต่ครับมา อาจจะมีแต่บ่
เอาปั้นก็พูดดิครับเหมือนกันสิ
บ่
อืมเอาพ่อจะเกินคลิปละ
บ่ พ่อบอกว่า
พ่อจะเกินคลิปละ
เกินนะมัน
เดี๋ยวปั้นไปขอปู่ไข่ให้พ่อหน่อยนะ
ขอเรียบร้อย
ขอเรียบร้อย อ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับ
กะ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 
ผมมื้อนี้แอดมีแนวทาง ของน้องข้าวปั้นมาฝากนะครับ ผมสำหรับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางของเพื่อนบ้านนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดจะเอาไปพิจารณาเป็นรายวัน เป็นประจำวันก็ได้นะครับ ผมสำหรับแนวทางนะครับเนาะ มื้อนี้แอดก็สิได้ขอ น้องนะครับผมเพราะว่างวดที่แล้วนะครับของรัฐบาลก็เข้านะครับ รัฐบาลนี้เข้ามาติดกันคือสองงวด นะครับ แล้วก็ปัดไอ เพื่อนบ้านนะครับ เข้ามางวดที่แล้ว นะครับ ช่วงนี้น้องหยิบไปทางรัฐบาลหลาย แล้วก็ไปทางเพื่อนบ้านหลายนะครับ ผม วันนี้เรานำกันว่าน้องขอกับปูไข่แล้วได้ตัวใดนะครับ ผม สวัสดีครับ
ไอ้นี่เหรอ
เอ้าปั้นไปไหน ครับ
อย่าเพิ่งมองมาที่ข่อยเด้อ
เมื่อคืนฝันไหมครับ
อย่าเพิ่งมองเด้อ
เมื่อคืนฝันบอ
อย่าเพิ่งมองข่อยดิ
เอาบอให้มองดอกไม่มอง <coughs> เอาปั้นไปไหนวะ
อย่าเพิ่งนะเพราะอะไรมันจะ มองหาอืม เอ๊ะ
วันอาหารเป็ด ได้เทิงเป็ดได้เทิงไก่บัดนี้เหนียว
ม่อนกับเบล ว่าม่อนแต่ว่าเนี่ย อ่ะไม่ทั้งตัวเป็ดไก่นะ ไก่ก็ไม่ทั้งตัวเป็ดก็ไม่ทั้งตัว
ได้ไปน้อเนาะถามปูไข่ไปน้อ
อืม ฝันแล้วเดี๋ยวค่ะ
ฝันว่าไงเล่าให้ฟังหน่อย
อืมไอ้ฝันว่า ถ้าไปโรงเรียนไงจะว่าใคร ร้องไห้ดิ
บอก
แม่
คือร้องไห้
แต่ว่าหอยเดินวิ่งไปนะไปเจอแม่กับพ่อ
เหรอ
แบกของ
เหรอ
เขาจะไปแบกช่วยแต่ว่า หอยนะโดนรถทับเขาก็ผลักทีเดียว อืม หนึ่งห้างฟ้าดิ
เหรอ
แม่
โดนรถทับ
แม่ ผลักทีเดียวถึงท้องฟ้า
หักอะไร
ผลักรถผลัก ผลักอืม ผลักกล่องผลักอะไรเยอะแยะล่ะ
เหรอ
ใช่
อืม ฝันว่าโดนรถทับแล้วก็ผลักรถออก
แม่
กระเด็นถึงท้องฟ้าเลย
แม่
ป๊าดคือเก่งแท้
พ่อมังไก่ห้าวดูทำไมมันไม่สนิท
มันเดินไปหากินอาหารไงกินมดกินแมลง
ช่วยอยู่นั่นเลย
นั่นแหละ แล้วข้าวปั้นขอกับปู่ไข่ให้พ่อได้ตัวไหน
ศูนย์หกแปดเก้า
ศูนย์หกแปดเก้า อ่ะได้มาแล้ว
ไก่ หาเยอะ
ศูนย์หกแปดเก้านะครับผม
ศูนย์หกเก้าเก้า
ศูนย์ หก
เก้า
แปด
เก้า อันนี้มันแมงเมาเนี่ย แมงเมา
อ้าวแล้วซื้อสามตัวนี่จะซื้อยังไงล่ะทีเนี้ย สี่ตัวเนี่ย
อืม สามโมง มีสิบเอ็ด พ่อ เป็ดนั่นกินขี้ตัวเองนะ พ่อ วันนี้เป็ดก็กินขี้ตัวเองบางทีก็กินขี้ตัวเองนะ อ่าได้ยิน
ได้ยินอยู่ครับ
ได้ยินเรื่องอย่าง เจ๊เคยจอดรถตรงไหนนะ
ข้าวปั้นวงให้พ่อหน่อยเนาะมันเยอะมากเลยข้าวปั้นบอกมา
ก็ศูนย์หกแปดเก้านั่นแหละพ่อ
ศูนย์หกแปดเก้านั่นแหละแต่ซื้อสองตัวนี่มันเยอะมากเลยเนี่ย
สองตัวอะไรเขาบอกว่าสิบตัว
บ่
อืมถ้าพ่อบอกว่าตรงนั้น เป็นแต่ เก้าห้าด้วย
เหลือตัวใดอีกเนาะบัดทีนี้
สามห้าด้วย
ศูนย์แปดศูนย์เก้าหกเก้า หก อ๋อครบแล้ว นะครับศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์หก แปดเก้าอ๋อแปดเก้ายังไม่ได้นะครับผม แปดเก้า โอเคน่าจะครบแล้ว เดี๋ยวรอของน้องน้องสิมาวงให้ตัวใดนะครับผมแอดก็เขียนให้ ตามที่น้องบอกนะครับผม สามตัวก็จะมีอยู่สามชุดนะครับแอดคิดว่าหกแปดเก้า แล้วก็ศูนย์หกแปดศูนย์หกเก้านะครับสำหรับแนวทาง ตำลาวนะครับโอ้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  ข้าป้านเอ้ยพ่อเขียนไปเต็มหมดแล้วถามปู่ไข่ให้หน่อยสองตัวมันคืออะไร ทำไร กินข้าวแล้ววะ เอาเอามาวงให้พ่อหน่อยเร็วเร็ว วงให้หน่อย พ่อพ่อไปงงๆเลยเนี่ยพ่อดูแล้วมันงงๆอ่ะ ไม่ไม่มามา พ่อไปงงๆเนี่ย วงให้พ่อหน่อย มันมีสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านู่น อ่ะอ่ะ ปู่ไข่มาปู่ไข่บอกว่ายังไง
มา เราจะไปโรงเรียน
อ่ะไปโรงเรียนนะวงให้หน่อยวงให้หน่อย ปู่ไข่ครับวงให้หน่อยครับโอ้ย มีทุนสื่อบ่น้อมื้อนี้ ขันบ่มีทุนซื้อน้อซื้อจังใดน้อเอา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  ปากกาก็พร้อม
ก็เห็นแล้วค่ะ
โอ้ปากกาแห้งก่อนซะเนาะเขียนวงได้บ่น้อเนาะ
เขียนหน้าก็จะจะบอก
เอามีสองตัวบ่ล่ะ สองตัวอันใดล่ะ
สองตัวเนี่ย
อ๋อนั่นสามตัวตัวน่ะ โอ้
มาเขียนให้พ่อเนาะ
เขียนให้แน่เถอะเมตตาพ่อแน่เถอะพ่อแฮงบ่ได้ โชคได้หมานอยู่เนี่ยงวดก่อนก็ซื้อหนึ่งเจ็ดหกออกหนึ่งเจ็ดเจ็ด <laughs> อันนี้ให้ถูกหน่อยนะครับ โอเคนะครับ โอเค เอามาแล้วกระโปรงกระเป๋าครบหมดแล้วยังแต่สิไปโรงเรียนตัวนี้
ยังมันจะไปโรงเรียน
เอากินข้าวกินข้าว
เรียน
เอาบัดนี้ก็จะได้ป้อนข้าวน้องก่อนนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับของน้องข้าวปั้นนะครับ วันที่ยี่สิบ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดน้องข้าวปั้นให้ศูนย์หกแปดเก้านะครับ สามตัวมีศูนย์หกแปดศูนย์หกเก้าตัวเน้นนะครับ
รองเท้าก็มีพ่อครบตอนนี้ครบ
ครบแล้วมั้ย
กระเป๋าด้วย
กระเป๋าก็มีครบครบบัดนี้เหนียว
ถุงเท้าอยู่ด้านหลัง
เอาเอาไปใส่เงินล้านได้บ่นี่กระเป๋านี่
เอาไปใช้โลด
เอาไปใส่เลยแมันบ่ โอเค อ่ะนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับสำหรับของพ่อลึกลับนะครับพ่อลึกลับพักนะครับเพราะว่าช่วงนี้โทรศัพท์ของพ่อพังนะครับผม
กางเกง
ถ้าโชคดีโชคมันก็จะซื้อไปให้จากเครื่องอยู่นะครับผมเนาะ
ครบได้ที่นี่ครบพ่อ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
พ่อตอนนี้ครบ